สวัสดีครับผมเต้พลังใจครับความรักของคนโสดและคนมีคู่ของทั้ง4นักษัตรจะเป็นอย่างไรทั้ง4นักษัตรจะเป็นนักษัตรใดบ้างไหนดูซิปั๊บนักษัตรแรกนะครับก็เป็นมะเมียนะครับมะเมียคือม้านะครับต่อไปปั๊บปีกุลนะครับปีหมูนักษัตรใดต่อไปปั๊บ ปีจอนะครับปีสุนัข นักษัตรต่อไปมะเสงนะครับก็คืองูหรืองูเล็กเนี่ยแหละไม่ใช่มังกรนะเราได้ทั้ง4นักษัตรนี้แล้วนะครับก็จะมีมะเมียปีกุลปีจอแล้วก็ปีมะเสงนะครับทั้ง4นักษัตรนี้ดูซิว่าความรักช่วงนี้เป็นอย่างไร เรามาดูสำหรับคนโสดก่อนนะคนโสดเป็นอย่างไรบ้างในช่วงนี้ดูซิ ปั๊บ สิเรามาดูเลยพลังงานจะบอกอย่างไรในเรื่องของคนโสดบ้างปั๊บคนโสดไพ่ขึ้นในช่วงนี้ก็ค่อนข้างปวดหัวนะมันมีในเรื่องของความคิดหลายๆอย่างที่มันเข้ามาแล้วก็ถามว่ามีคนเข้าไหมมันก็เริ่มที่จะ มีเซนส์อะไรบางอย่างที่เขาเนี่ยจะเข้ามาหาตัวเรานะครับแล้วก็ไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของการที่มันเริ่มคิดเยอะนะในเรื่องของความรักมันไม่ใช่ว่ามันไม่มีนะแต่มันมาทำให้เราปวดหัวมากกว่าในเรื่องของความรักมันทำให้เราต้องตัดสินใจว่าเอ๊ะจะเอายังไงดีกับความรักในครั้งนี้นะมันเหมือนเข้ามาเอ๊ะมันรู้สึกกลัวแล้วก็กังวลในสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะแล้วก็ให้เราเนี่ยไพ่ขึ้นให้เราตัดสินใจให้ดีนะดูว่าเขาดีกับเราแค่ไหนเขารู้สึกอย่างไรกับเรานะพลังงานว่ายังไงต่อมันก็ทำให้เราเนี่ยตัดสินใจได้นะกับความรักครั้งนี้ก็ไม่ต้องไปคิดอะไรเยอะอะไรมากเพราะว่าความรักบางอย่างมันก็ให้ขึ้นอยู่กับเวลาก็แล้วกันให้ขึ้นอยู่กับการกระทำของเขาไม่ต้องไปเร่งรีบนะไพ่ขึ้นว่าเร่งรีบแล้วจะเกิดเรื่องที่มันไม่ดีนะไพ่ขึ้นว่าสิ่งที่มันจะต้องค่อยๆสแกนคนรอบข้างเพื่อนรอบข้างของตัวเราคอยช่วยสแกนหน่อยคอยช่วยดูหน่อยว่าคนนี้เป็นอะไรยังไงจะได้ไม่เกิดความผิดพลาดในเรื่องของความรักที่ดีนะจะบังเกิดขึ้นกับตัวเราจะได้มีความรักที่ดีมากขึ้นนะครับไพ่ขึ้นว่าให้เราค่อยๆไม่ต้องออกเนื้อออกตัวว่าเฮ้ยคนนั้นหล่อจังเลยคนนี้สวยจังเลยคนนี้โอเคจังเลยเนี่ยก็เก็บซ่อนความรู้สึกเหล่านั้นเอาไว้บ้างนะบางอย่างมันออกมาทั้งหมดมันก็ไม่ดีเพราะทั้งที่เรายังไม่รู้ว่าเขาคิดอะไรกับเราอย่างไรนะครับก็จะได้ไม่เผลอเรอจะได้ไม่เผลอไปรักเขาข้างเดียวเนี่ยมันก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะในช่วงนี้ก็ต้องปรับจิตปรับใจตัวเราให้มากๆเข้าไว้แล้วก็ค่อยๆเป็นค่อยไปในเรื่องของความรักบางสิ่งบางอย่างมันคือเรื่องของใจเรื่องของความรู้สึกเรื่องของจิตใจของตัวเราที่มันค่อยๆปรับเปลี่ยนให้มันดีมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมนะครับอ่ะเรามาดูซิว่าและ เทพเทวานะจะบอกอะไรกับเราในเรื่องของความรักคนโสดในช่วงนี้ดูซิ ดูซิเป็นอย่างไรใช้ไพ่ยานนโรคนะครับปั๊บไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ปกปักรักษานะพังผีผ่านหมายถึงท่านคอยช่วยเหลือตัวเราในเรื่องของความรักแล้วก็จะช่วยเราเมื่อมันถึงยามจำเป็นแต่ต้องทำจิตใจให้มั่นคงเข้าไว้ด้วยนะครับท่านคอยช่วยอยู่เบื้องหลังนะให้เราตั้งจิตตั้งใจแล้วก็ ตั้งสมาธิถึงพระประธานก็ได้นะให้เราเนี่ยหากคนที่เข้ามาเป็นคู่ของเราก็ขอให้ไม่แคล้วต่อกันขอให้อยู่ถ้ามันไม่ใช่คู่ก็ขอให้ปัดหรือพัดออกไปนะให้มันเป็นสิ่งที่ ผ่านมาแล้วก็ผ่านไปถ้าดีก็ขอให้ติดอยู่กับตัวเรานะเป็นความรักที่ดีให้เราเนี่ยมีความสุขให้เราเนี่ยสร้างสิ่งที่ดีที่เกิดขึ้นกับตัวเราได้นะครับแล้วก็ทำให้หนุนนำหนุนในเรื่องของความรักหนุนในเรื่องของความสุขหนุนในเรื่องของจิตใจให้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับทั้ง4นักษัตรนี้ก็ถือว่าได้รับความรักที่ดีต้องมาจากกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต้องมาจากสิ่งที่เรามีการไตร่ตรองและคัดกรองให้ดีเดี๋ยวมันจะเจอคนที่ทำให้ตัวเราเนี่ยรู้สึกมีความทุกข์รู้สึกไม่มีความสุขได้อันนี้ก็ต้องระวังในไพ่ขึ้นเป็นเทวดาประจำตัวที่จะคอยช่วยเหลือเกื้อกูลในเรื่องของความรักของตัวเราเนี่ยให้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับก็ยังไม่ต้องไปคิดอะไรเยอะอะไรมากในเรื่องของความรักนั่นเองนะอ่ะเรามาดูซิสำหรับคนมีคู่กันบ้างนะคนมีคู่เป็นอย่างไรดูซิ ปั๊บ คนมีคู่ไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของพลังงานที่เราต้องสร้างกำลังใจซึ่งกันและกันในเรื่องของความรักนะแล้วก็บางอย่างมันก็เป็นสิ่งที่เราอย่าไปคิดเยอะคิดมากอย่าคิดไปเองนะไพ่คือว่าอย่าคิดไปเองบางทีเราคิดไปก่อนว่าเขาต้องรู้สึกอย่างนั้นแน่เลยเขาต้องรู้สึกแบบนี้แน่เลยเนี่ยบางทีมันก็มาจากจิตจากใจของตัวเราเป็นอันดับหนึ่งอันดับแรกเลยนะอ่ะว่าไงต่อบางทีเนี่ยมันก็ต้องมีการถามไถ่มีการพูดจาและมองกันในหลายๆมุมหลายๆด้านนะขึ้นไปพระพรหมหมายถึงการที่มองทั้ง4ด้านมองทั้ง4มุมของกันและกันนะหมายถึงว่าเฮ้ยเขารู้สึกยังไงเรารู้สึกยังไงให้เห็นถึงกันและกันจะดีกว่าในเรื่องของความรักซึ่งมันจะทำให้เกิดความมั่นใจเพิ่มขึ้นในเรื่องของสิ่งที่มันเป็นของกันและกันนะในเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับไพ่ขึ้นว่ามันจะสมหวังเพิ่มขึ้นเมื่อเราเข้าใจแล้วก็ทำให้เกิดความมั่นใจมากกว่าค่อยๆหาทางออกในสิ่งที่มันเป็นนะในเรื่องของความรักที่มันบังเกิดขึ้นนะมันเป็นเรื่องของการที่เราเข้าใจกันให้ดีนะครับแล้วก็เนี่ยมาเข้าใจดีจริงๆในเรื่องของความรู้สึกในเรื่องของจิตใจที่เราใฝ่หานะความรู้สึกความจริงใจซึ่งกันและกันความรักมันจะไปได้ด้วยดีนะเนี่ยทุกอย่างมันก็ต้องมีการดูในรอบด้านดูในสิ่งต่างๆที่มันเกิดขึ้นอะไรผิดอะไรถูกเราก็ให้อภัยกันแล้วก็ไปกันในทิศทางที่ดีมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมในเรื่องของความรักมันก็ไม่ใช่ว่าเป็นสิ่งที่ไม่ดีนะมันเป็นสิ่งดีแต่เป็นการที่เรามองกันให้มากขึ้นเพื่อจะ หนุนนำความรักเพื่อจะรักษาจิตรักษาใจกันมากขึ้นกว่าเดิมนะครับเรามาดูซิว่าเทพเทวาว่าอย่างไรบ้างกับคู่ของเรานะครับหลายคนอาจจะไปทำบุญร่วมกันนะมันเป็นอย่างไรหลายคนอาจจะไปมูกันมาเยอะเป็นอย่างไรไพ่ขึ้นว่าครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ของเราทั้งคู่คอยหนุนนำให้ความรักของตัวเราเนี่ยมันไปต่อหรือมันไปทิศทางที่ดีได้นะทำบุญร่วมชาติตักบาตรร่วมขันย่อมนำพาสิ่งดีๆเข้ามาแต่ก็ต้องระวังนี่ไพ่ขึ้นบรรยากาศไม่ดีระวังเรื่องของในปัจจุบันนะการพูดคำพูดคำจาความรู้สึกต่างๆมันทำให้ มันตัดรอนในเรื่องของกรรมมันทำให้มันเกิดเรื่องราวที่ไม่ดีนะต้องทำสิ่งที่มันดียิ่งขึ้นกว่าเดิมร่วมกันให้ความรักมันดีขึ้นนะสิ่งศักดิ์สิทธิ์กำลังพยายามบอกว่าให้เราสร้างบุญร่วมกันเยอะๆในเรื่องของกรรมในเรื่องของบุญในเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็จะช่วยหนุนนำให้ความรักของเราเนี่ยดีขึ้น มันไป ทำบุญนะมันไปอุทิศบุญให้กับเจ้ากรรมนายเวรของเราทั้งคู่เพื่อจะ หนุนนำให้ความรักมันไปต่อได้คนทุกคนอยู่กันมาร่วมหลายหลายชาติและมาพบเจอกันในชาตินี้ก็ย่อมทำกันมาร่วมกันนะเราอาจจะชาตินี้อาจจะไม่เคยทำอะไรกันเลยไม่เคยตบไม่เคยตีไม่เคยว่าร้ายแต่เราไม่รู้หรอกว่าในอดีตชาติเราเคยทำอะไรมาร่วมกันหรือเปล่าจึงมาได้พบกันดังนั้นเราก็เสริมดวงขออโหสิกรรมซึ่งกันและกันเพื่อที่จะ หนุนนำความรักให้ไปทิศทางที่ดีนะสร้างบุญกันต่อจะดีกว่าเนี่ยมาไปทิศทางที่ดีที่เราสร้างที่เราทำทำให้ความรักมันหนุนนำและไปต่อได้ในทิศทางที่ดีและเกิดความสุขร่วมกันในความรักที่เราให้เรามีความสุขให้เรามีความนึกคิดที่ดีนะการใช้ความคิดการใช้จิตวิญญาณการใช้ความรู้สึกที่ดีทำให้เรามีความสุขในเรื่องของความรักและเกิดความเข้าใจกันมากขึ้นเทพเทวาก็คอยหนุนนำฟื้นฟูพลังใจในความรักให้มันไปทิศทางที่ดีได้ด้วยเช่นกันดังนั้นแล้วเนี่ยก็เป็นพลังใจให้ทั้ง4นักษัตรมีความรักที่ดีมีความสุขหนุนนำชีวิตมีจิตมีใจไปสู่ตลอดรอดฝั่งเป็นพลังใจให้นะครับ